ทีนี้เรามาดูกันในจำนวน สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดของเม็ดเลือดขาวเนี่ยเรามีหน้าที่ของมันนะครับแบ่งได้ตามชนิดหน้าที่ที่มันทำงาน ก็เป็น สาม ประเภทของเม็ดเลือดขาวนะครับประเภทที่หนึ่งคือ T helper cell เป็นเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกันที่กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่น
ครับ
อืม
ๆให้ทำหน้าที่จัดการกับเชื้อและสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกาย
อืม ครับ
ไอ้เซลล์ที่มันกระตุ้นก็คือชนิดที่สองชนิดที่สามเนี่ยครับ
อ๋อ
ชนิดสองก็คือพวก Killer T cell ซึ่งเราพูดในรายการนี้บ่อยๆไอ้ Killer T cell เนี่ย
ครับ
เนื้อเซลล์ที่พิฆาตเป็นตัวที่จะทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
เช่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้อเนื้องอกและมะเร็งนะครับและชนิดที่สามก็คือ
ครับ
beta cell หรือ plasma cell
อืม
ไอ้ตัวนี้คือตัวที่สร้างแอนติบอดีสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
ด้วยหลักการตรงนี้คณะนักวิจัยของเราก็ใช้มาสร้างสูตรที่ปรับภูมิคุ้มกันนะฮะที่มากขึ้นและน้อยลงนะครับสูตรแรกที่เราพัฒนาขึ้นมาก็สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับเป็นสูตรที่ปรับขึ้นมาแล้วก็ให้มีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นใช้บำบัดโรคที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับเมื่อเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อบำบัดโรคแล้วเรา
อืม
ค่ะ
จะแก้ไขปัญหาอะไรบ้างหนึ่งแพ้อากาศที่คุณนุ่นพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับโอเคเราจะแก้ปัญหาตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มันจะป้องกันได้นะมันลดลดปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
ซิสถุงน้ำในรังไข่เนื้องอกมะเร็งปัญหาการติดเชื้อต่างๆเช่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไวรัสทุกชนิดเลย
ค่ะ
รวมทั้ง เอช ไอ วี เราจัดการได้โดยการสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมานะครับ
โอ้
อืม
อืมครับ
แล้วเราพัฒนาสูตรแล้วก็มีการทดสอบนะครับชัดเจนว่าเราจะต้องรู้ว่ามันมันจัดการยังไง
อือฮึ
ในการทดสอบ สิบสี่ วันโดยการใช้ สี่ แคปซูลต่อวันเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่ามันสร้างภูมิคุ้มกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังภาพที่เห็นเนี่ยครับ
อืม
นี่คือภาพที่เปรียบเทียบระหว่างเม็ดเลือดขาวสองตัวนี้ฮะ
อะฮะ
อืม
ตามปกติมันจะไม่มีฤทธิ์อะไรมันจะเท่ากัน
ครับ
แต่ปรากฏว่าใน สิบห้า วันในการใช้ สี่ แคปซูลต่อวันจะมีการเกิดเพิ่มขึ้นของเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง นะครับพักชัดเจน
อ๋อ ครับ
เพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยอย่างน้อยก็สามเท่านะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับ ที เอช สิบเจ็ด นะครับก็เป็นเช่นกันนะครับความมหัศจรรย์ของ Killer T cell มันจัดการเฉพาะเซลล์ที่มีปัญหานะฮะเซลล์ที่ติดเชื้อทั้ง
ครับ อืม
ค่ะ
หลายเลยที่ในโลกนี้ที่ทำให้เซลล์ผิดปกติ
ครับ อะฮะ
มันจะมีตำหนิเกิดขึ้นที่เซลล์เม็ดนั้น
อืม
ครับ
แล้วก็บ่งบอกให้เซลล์ที่พิฆาตวิ่งเข้าไปหาจัดการเลย
อื ม
เซลล์ปกติซึ่งไม่มีตำหนิเซลล์พิฆาตจะก็
แยกออกใครเป็นศัตรูครับ
ใช่ครับ
อืม
มันวิธีการจัดการโดยมุ่งเป้าอย่างแท้จริงนะ
อืม
ทีนี้ไอ้ตรงนี้เองก็ทำให้เราสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมานะเป็นหมื่นราย
ครับ
นะก็ทำให้เราได้รางวัลบริษัทนวัตกรรมดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์ปัจจุบันนี้มีการใช้ยาแล้วก็มีการดื้อยาเกิดขึ้น
อืม ครับ
ตามปกติวัณโรคเนี่ยหมอก็จะใช้ยาหกเดือนนะครับแต่ถ้าหากมีการใช้นวัตกรรมสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเราจะสามารถลดเวลาได้เหลือแค่เดือนครึ่งจบเลย
อืม ใช้คู่กันไปเหรอครับ?
ใช่ครับแล้วสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาเลยนะครับผลข้างเคียงก็ไม่มีด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็เกิดขึ้นจากประสิทธิภาพของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมาทีนี้มาถึงเรื่อง ง่ายๆ เรื่องของการภูมิแพ้
คนเป็นเยอะมากอาจารย์
คนเป็นเยอะมากนะครับ ภูมิแพ้มันเกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มาเยอะไป
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ให้มันกด ที เอช สอง ออกมานะโอเค
อ๋อ
ดังภาพของคุณพรีมานะครับ สุขสะอาดเป็นวิดีโอที่เธอพูดถึงปัญหาภูมิแพ้กับซึ่งแพ้ฝุ่นแพ้อากาศครับ
อืม
ตื่นเช้ามาก็จะมีอาการน้ำมูกไหล แล้วก็มีคัดจมูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ที่เป็นหนักสุดก็คือยืนยืนอยู่แล้วก็น็อกเป็นลมลงไปเลยอะค่ะแม่พาไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อือฮึ
แพ้ฝุ่นกับแพ้อากาศค่ะ ก็ทานยาแก้แพ้เอาค่ะ ทานทุกครั้งเมื่อมีอาการนะคะ หมอบอกว่ามีอาการก็ทานได้เลย ไม่เคยค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ได้ ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่ออะไร แต่ว่าเพื่อนแม่ที่เขาแนะนำมาลูกสาวเขาทานแล้วดีขึ้นก็เลยลองดูค่ะ
อืม
ตอนนั้นเพื่อนคุณแม่แนะนำให้ทานวันละเม็ดอะค่ะ ก่อนนอนค่ะวันละเม็ดสักระยะหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าวันไหนมีอาการว่ารู้สึกว่าเป็นหนักก็จะเป็นเช้ากับก่อนนอน ก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ กระปุกอะค่ะ มีคนเลอะหนูก็รู้สึกอาการดีขึ้นน้ำมูกไม่ค่อยไหล ไม่ค่อยจาม
อืม
แล้วก็มีคนทักว่าผิวพรรณดีขึ้น
อือฮึ อืม
ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้กินยาแก้แพ้มาปีสองปีแล้วอะค่ะ
จากตรงที่เราปรับภูมิคุ้มกันให้มันมากขึ้นจนภูมิคุ้มกันบำบัดทำสำเร็จดูแลได้ครอบจักรวาลนะครับเราก็มีการปรับสูตรให้มันสามารถปรับภูมิคุ้มกันที่มากเกินไปให้มันสมดุล
ครับ ฮะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ใช้แก้ไขปัญหาของคนที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
อย่างเช่นโรคเบาหวานข้อเข่าเสื่อมอักเสบรูมาตอยด์พาร์กินสันแผลในปากหอบหืดกรดไหลย้อนแผลในกระเพาะสะเก็ดเงินเยอะมากเลยนะครับนะครับความเสื่อมของดวงตาเช่นวุ้นตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมอันนี้ไม่ใช่อาการแพ้ภูมิตัวเองจะเกิดขึ้นจากความเสื่อมนะฮะที่เราใช้สายตาเยอะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้วิธีการที่เราทำก็คือลดสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งแล้วทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้
อืม
นะครับซึ่งยกตัวอย่างเบาหวานแล้วกันนะครับ
ครับ
เบาหวานเนี่ยเกิดขึ้นจากที่เรามีเม็ดเลือดขาวหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไปนะครับตัวสีแดงนะครับคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วก็อินเตอร์ลิวคินสิบเจ็ดนะครับมันก็จะทำลายตับอ่อนทำให้หลั่งอินซูลินน้อยลงและขณะเดียวกันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม อ๋อ
เราทดสอบคือแคปซูลของเราเนี่ยจะเป็นแคปซูลสีฟ้าเข้ม
ครับ
สีฟ้าอ่อนนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะฮะสารสามตัวที่มากเกินไปภายในสิบห้าวันจากการใช้สีแคปซูลมันลดลงมาหมดเลย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นชัดเจนนะปัญหาก็ก็หมดไป
อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งอาจารย์
นี่คือสูตรสำหรับเบาหวานเลยนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันจะชัดเจนมากๆอาการต่อมาอาการข้อเข่าเสื่อม
อืม ครับ ครับ
นะครับอักเสบเกิดขึ้นก็สามารถจัดการได้นะครับโดยการลดสารสามตัวคือ
อืม
ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์ลิวคินหก อินเตอร์ลิวคินเจ็ดที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมา
ครับ
เราก็ใช้ปรับอีกสูตรหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถทำได้ถ้าคนที่กินแคปซูลแป้งของเราจะมีสีชมพูอ่อน
ฮะ
กินแคปซูลของเราที่ทดสอบจะเป็นสีชมพูสีชมพูเข้ม
ครับ
สามตัวเนี่ยมันเยอะเกินไปกินอยู่สิบห้าวันสี่แคปซูลต่อวันมันก็ลดลงมาทั้งสามตัวนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมอักเสบลดลงมาทั้งสามชนิดเลย
อ๋อ ครับ
เพราะประสิทธิภาพจึงฉมังมากๆนะครับ
อืม
อืม ครับ
อาการต่อไปอาการสะเก็ดเงินอันนี้ดูภาพแล้วกันครับ
ครับ
ก่อนใช้และหลังใช้นะครับ
โอ้โฮ
โอ้แตกต่างกันมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เออ
อันนี้ก็ภายในสองเดือนนะครับ
อ่า
อื
ก็ดีขึ้นเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองที่รุนแรงรักษายาก
ม ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้อาการอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีเกิดขึ้นจากการแพ้ภูมิตัวเองนั้นอย่างเช่นผื่นคันตามผิวหนัง เอส แอล อี แน่นอนนะเรารู้ว่า
ค่ะ
อืม ครับ
แผลในปากตับแข็งหอบหืด
อืม
ไทรอยด์เป็นพิษโรคสันนิบาตนะครับอัลไซเมอร์
ครับ
อัลไซเมอร์นี่เรารักษาไม่หายหรอกแต่ชะลอได้นะครับ
อืม
ครับพาร์กินสัน
แล้วก็ ครับ
โรค
ค่ะ
พวกนี้เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวนั่นเอง
อืม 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 ครับ
ไม่ต้องไปใช้ยานะครับไปจัดการกับเม็ดเลือดขาวให้มันสมดุลซะ ยาสักเม็ดก็ไม่ต้องใช้
อืม
นี่คือในร่างกายของเราเองอะนะครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ที่ผมบอกว่าเราผ่านพ้นจากความให้สำคัญของธรรมชาติมากเกินไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ต้องกลับมาดูตรงนี้ครับ
ครับ อืม ๆ
ดูปัญหาอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นกันเยอะมากปัญหาความเสื่อมของดวงตาครับ
โหอันนี้ลูกกับพี่บอลน่าจะเป็นนะคะอ่านข้อมูลเยอะผ่านหน้าจอ
ครับ ครับ
ใช้ตาเยอะ
อ่าก็จะเป็นวุ้นตาเสื่อมตาแห้ง
อืม
ตาต้อหินต้อกระจก
อืม
ม่านตาอักเสบจอประสาทตาเสื่อมเราก็ลดเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารพวกนี้เยอะเกินไป
อ๋อ
นะให้มันเข้าให้มันสมดุลซะ
ครับ
ดูภาพต่อไปนะครับนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะฮะ
อา
คนที่กินแคปซูลของเราจะเป็นสีชมพูครับ
ครับ
นะฮะภายในสิบ สิบห้าวันมันจะลดบุมบุมบุมครับ
ปึ๊บ โอ้
และปัจจุบันนี้จากความที่เรามีความมั่นใจเกี่ยวกับสูตรนี้
ครับ
แล้วเราก็หลายหลายคนใช้แล้วเขาก็สุขภาพก็ดีขึ้นอย่างประหลาดนะครับ
อืม
เราก็สงสัยว่าเขามีการสร้างเทโลเมียร์เกิดขึ้น
อือฮึ
เราก็เลยปรับสูตรให้เขาสามารถสร้างเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องมีการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อืม
โอ
ค่ะ
ก็คือยังคงความสามารถในการคงภูมิคุ้มกันให้สมดุลอยู่
้ อืม
ก็เป็นสูตรที่เราเพิ่มขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการมีอายุยืนไปถึงร้อยปี
ครับ ย้อนวัย
ชะลอวัย
ชะลอวัย
ครับ นี่นี่
อืม
อ๋อ
คือวิธีการที่เราทำงานกันมาตลอดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสิบกว่าปีจริงๆแล้วต้องมากกว่าสิบกว่าปีแหละ
อืม
ที่เราที่เราใช้เวลาในการทำธรรมชาติให้แข็งแรงแล้วก็ไปจัดการกับความผิดปกติของธรรมชาติเราก็เชื่อคนได้อย่างนี้
อืม
ครับ